อย่างรวดเร็วนั้นเป็นอย่างไร เวลานี้เรารู้จักผู้คนกันมากมายว่าไอ้ความใจดำอำมหิตตามที่ผมเคยได้เรียนไว้นั้น เขาไม่ได้สนใจ ว่าคนที่ได้รับผลกระทบคือคนที่มีความยากจนมีความเดือดร้อนมากที่สุดของประเทศไทยนั่นคือชาวนา แต่เป็นเพราะความชิงชังที่ต้องการไล่รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์นั้น ก็ไม่จำกัดวิธีการไปกดดันจนกระทั่งธนาคารเนี่ย ไม่มีใครต้องการในรัฐบาลกู้ ทั้งที่ทุกธนาคารโดยตัวตนแท้ๆเนี่ย ใครก็อยากจะปล่อยเงินให้กับรัฐบาลแปลความว่าปล่อยแล้วได้ดอกเบี้ยหนี้ไม่สูญเพราะรัฐบาลเป็นประกันนี่นะครับ แต่ปรากฏว่า ธนาคารต่างๆนั้น ที่อยู่ในเครือข่ายอมาตยา ขานรับกันเป็นทางว่า ทุกคนจะไม่ปล่อยกู้ ให้กับชาวนา คือสมคบคิดว่าถ้าอย่างนี้เมื่อชาวนาเดือดร้อนรัฐบาลจะอยู่ไม่ได้ไอ้มันไม่เคยคิดเลยว่า ชาวคนที่อยู่ไม่ได้คือชาวนา แล้วถ้าประชาชนคนไทยมีความรู้สึกอย่างเดียวกันบ้างว่า เมื่อธนาคารคุณไร้น้ำใจคุณใจหมามากเกินไปเนี่ยประชาชนพร้อมใจจะถอนเงินจากธนาคารของคุณบ้างเนี่ยคุณจะว่าอย่างไร